สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ครูบิวก็จะมาสอนเรื่องการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คือคุณครูจะพามาหน่วยที่ 3 เลยนะครับ เพราะว่าหน่วยที่ 2 เนี่ยจะเป็นการเขียนโปรแกรมหรือว่าการสร้างเกมเบื้องต้นนะครับ จำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ดังนั้นนะครับครูบิวเลยขอโยกมาเป็นหน่วยที่ 3 นะครับนั่นก็คือการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อว่านักเรียนจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับนะแล้วก็เทอมหน้าเราค่อยเจอกันที่โรงเรียนนะครับ ค่อยไปเรียนหน่วยที่ 2 หรือการสร้างเกมเบื้องต้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ นักเรียนต้องรู้จักก่อนนะครับว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันคืออะไรนะครับ อินเทอร์เน็ตเนี่ยคือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่มีการเชื่อมต่อกันจำนวนมากนะครับ แล้วก็ ครอบคลุมไปทั่วโลกเลยนะครับทำให้เราสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูล แล้วก็ส่งผ่านข้อมูลระหว่างกันได้ทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับนะไม่ว่านักเรียนจะอยู่ที่ไหน นักเรียนก็สามารถส่งข้อมูลให้กันได้นะครับ นะ สำหรับวันนี้นะครับ กดครับ สำหรับรูปแบบการค้นหาข้อมูลนะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะมาสอนเรื่องการ สืบค้นข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตก็แล้วกันนะครับ การสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับ จะมีอยู่ 2 รูปแบบนะครับ รูปแบบที่1นะครับก็คือ Index Direct Query นะครับ แล้วก็ ที่2นะครับ ในรูปแบบที่ 2 ก็คือเป็นการ Search Engine นะครับ ในรูปแบบที่1นะครับก็คือการค้นหานะครับ การค้นหาโดยการเลือกเป็นหัวข้อเลยนะครับ หัวข้อเขาจะกำหนดมาให้เลย เช่น นักเรียนค้นหาสัตว์อย่างเงี้ยนักเรียนค้นหาคนอย่างเงี้ยครับนั่นคือจะไม่ขยายวงกว้างนะครับ นั่นคือเขาจะเป็นหัวข้อหัวข้อไปเลย ส่วนในรูปแบบของ Search Engine นะครับ ก็จะเป็นการค้นหาในรูปแบบของการพิมพ์ ในรูปแบบของอิสระนะครับ ก็คือนักเรียนอยากรู้สมมติว่า นักเรียนอยากรู้เรื่องสัตว์ แต่ว่าจะ อยากรู้เรื่องแค่ ยีราฟอย่างเงี้ยนะครับ นักเรียนก็สามารถค้นหาคำว่ายีราฟได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปค้นหาหัวข้อเหมือน การค้นหาในรูปแบบของ Index นะครับนะอันนี้จะเป็น ในลักษณะการค้นหาในรูปแบบของอิสระนะครับ นั่นคือในรูปแบบของการ search แบบ Engine นะครับ นะ คราวนี้นะครับคุณครูจะมาสอนเรื่องในรูปแบบของการ Search Engine นี่แหละครับ นักเรียนนะครับ คราวนี้อันนี้ก็คือหน้าตานะครับ หน้าตาโปรแกรมหรือว่าซอฟต์แวร์นั่นเองนะครับ ที่ทำหน้าที่ค้นหาข้อมูลที่นักเรียนน่าจะรู้จักกันดีนะครับ นั่นคือ www.google.com นะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมใช้มากนะครับ ในการเว็บไซต์ในการค้นหาข้อมูลนะครับ มาดูขั้นตอนการค้นหาข้อมูลนะครับสำหรับ การ Search Engine นะครับหรือว่าการค้นหาข้อมูลในรูปแบบของอิสระนะครับมีขั้นตอนดังนี้ครับขั้นตอนที่1นะครับนั่นก็คือให้นักเรียนนะครับป้อน www.google.com ที่ ช่องที่อยู่เว็บนะครับหรือว่าช่อง URL นั่นเองนะครับจะอยู่แถบด้านบนในลูกศรรูปมือที่ครูยกตัวอย่างให้นะครับ นักเรียนก็พิมพ์เข้าไปเลยว่า www.google.com นะครับ เมื่อนักเรียนนะครับ ได้หน้านี้มาแล้วนะครับนักเรียนก็สามารถ พิมพ์หรือว่าป้อนคำค้นหาได้เลยนะครับจากแป้นพิมพ์ของนักเรียนนั่นแหละนะครับ ตัวอย่างของครูนะครับก็จะเป็นการค้นหาเกี่ยวกับสัตว์ป่าสงวนนะครับเมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับเราก็กดปุ่มคำว่าค้นหาด้วย Google หรือนักเรียนนะครับจะกดปุ่ม Enter ก็ได้นะครับ เมื่อกดปุ่ม Enter เสร็จแล้วหรือว่ากดปุ่มค้นหาเสร็จแล้วนะครับคำที่นักเรียนค้นหานะครับก็จะเจาะจงประเภทไฟล์ข้อมูลนะครับว่านักเรียนเนี่ยต้องการข้อมูลแบบไหน นะครับเช่นข้อมูลรูปภาพเช่นข้อมูลนำเสนอ ประเภทนี้นะครับ แต่ตรงนี้นะครับก็คือจะค้นหาในรูปแบบ PPT นั่นก็คือ ในรูปแบบไฟล์นำเสนอนั่นเองหรือว่าเป็นไฟล์ PowerPoint นั่นเองนะครับ <coughs> นอกจากนี้นะครับการค้นหาข้อมูลจาก google.co.th นะครับยังสามารถระบุรายละเอียดอื่นๆเพื่อเจาะจงการค้นหาได้ดังนี้นะครับ เพราะว่า เรามาดูเครื่องมือกันเลยนะครับ เครื่องมือตัวนี้นะครับอันแรกนะครับก็จะเป็นการระบุครับว่านักเรียนเนี่ยต้องการล่าสุดหรือไม่ล่าสุด นะครับต้องการเวลาไหน ต้องการ เขาโพสต์เวลาไหน นะครับนักเรียนก็สามารถค้นหาได้เลย นะครับ ต่อไปครับทีนี้ เมื่อกี้นี้จะเป็นในรูปแบบของเวลานะครับคราวนี้นะครับมากำหนดสีนะครับว่าไดโนเสาร์เนี่ยสมมติอันนี้นะครับคือค้นหาไดโนเสาร์มาดูไดโนเสาร์ครับว่านักเรียนเนี่ยต้องการไดโนเสาร์สีอะไร นะครับอันนี้ก็จะเป็นในเครื่องมือของรูปแบบสีว่าอันนี้นั่นก็คือจะเป็นการค้นหารูปภาพนะครับเครื่องมือในการค้นหารูปภาพจะมีขนาดจะมีสีจะมีประเภทจะมีเวลานะครับ ต่อไปครับทีนี้ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการค้นหาในรูปแบบของใบหน้านะครับว่าต้องการใบหน้าแบบมนุษย์หรือว่าแบบการ์ตูนนะครับรูปต้องการแบบ clip art หรือเป็นการวาดลายเส้นหรือเป็นแอนิเมชันนะครับนักเรียนก็สามารถเลือกหาได้เลยอันนี้จะเป็นข้อมูลทั่วไปนะครับเครื่องมือทั่วไปนะครับ ต่อไปครับก็คือการค้นหารูปภาพตามขนาดครับ ว่านักเรียนต้องการภาพที่ขนาดใหญ่ขนาดเล็กขนาดกลาง ขนาดเท่าไอคอน หรือว่านักเรียนจะเจาะจงได้เลยว่าเอาขนาดแค่ไหนนะครับ ประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็คือขนาดนะครับอันนี้ก็คือเครื่องมือการค้นหา นะครับ ที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ ต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็นการค้นหาเพื่อป้องกันการละเมิดสิทธิ์นะครับ โดยกำหนดคำที่ต้องการคลิกเครื่องมือนะครับ แล้วก็เลือกสิทธิ์ในการใช้งาน จะปรากฏข้อมูลขึ้นดังนี้นะครับ อันนี้คือสิทธิ์การใช้งานนะครับ ว่าภาพนี้สามารถนำไปใช้ได้ไหม นะครับ หรือว่าห้ามแก้ไข หรือว่าสามารถแก้ไขได้ หรือว่าห้ามใช้ภาพเลย นะครับ ต่อไปครับ ที่คุณครูเล่ามานะครับก็คือ ขั้นตอนนะครับคือขั้นตอนการค้นหาข้อมูลนั่นเองนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับก็คือขั้นตอนในการค้นหาข้อมูลนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ คุณครูก็ขอ ฝากกิจกรรมไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็นักเรียนที่มีงานค้างงานเก่านะครับ ให้เคลียร์งานเก่าให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ส่งคุณครูในคลาสรูมได้แล้วนะครับ โอเคคุณครูก็ขอฝากเท่านี้นะครับ นักเรียนครับ สวัสดีครับ